สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel อยู่ที่วัดป่า พิมลมังคลารามนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวร้านกาแฟไอเน็กนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดป่าพิมลมังคลารามแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ร้านกาแฟก็ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นร้านกาแฟชื่อร้านไอเน็กนะครับตั้งอยู่ที่วัดป่าพิมลมังคลารามนะครับ ซึ่งเป็นห้องแอร์นะครับหรือจะออกไปนั่งข้างนอกทางด้านโน้นก็ได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ห้องแอร์แต่บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวมา คุยกับน้องผู้ดูแลร้านนะครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับอ่าร้านกาแฟนี่ชื่อร้านอะไรนะไอไอเน็ก
ไอเนคคอฟฟี่ค่ะ
iNEC Coffee ได้ชื่อมาจากไหนครับไอเน็กเนี่ย
เป็น ท่านเจ้าคุณตั้งค่ะ
โอ้แล้วทีนี้เปิดนานหรือยังครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่เดือนกี่กี่โมงครับ เปิดกี่โมง
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแล้วเมนูอ่ามีเมนูอะไรที่เด็ดๆของที่นี่ครับเมนูกาแฟ
เมนูเด็ดที่นี่ที่คนนิยมทานจะเป็นชาเขียวค่ะ
ชาเขียวนะครับอื
ใช่ค่ะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้าน
ม ขายดีที่สุดก็คือชาเขียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านกาแฟว่าไอเน็กนะครับ ไอเน็กอยู่ภายในวัดป่าพิมลมังคลาราม อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอ้าวผมขอกาแฟก็แล้วกันเอากาแฟสักแก้วหนึ่งกาแฟเย็นเนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกาแฟกันครับคุณผู้ชมครับร้าน ไอเน็กนะครับคุณผู้ชมครับเป็นร้านกาแฟซึ่ง อยู่ตั้งกับริมน้ำห้วยสำราญแล้วก็อยู่ภายในวัดป่าพิมลมังคลารามอยู่ใกล้ๆกับ หนองหินนะครับที่เป็นหนองน้ำตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาชิมกาแฟกันครับ อ่าครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมสั่งกาแฟมานะครับคุณผู้ชมครับเอสเปรสโซ่นะครับ แก้วนะครับเขาก็จะมีโลโก้ว่าไอเน็กของเขานะครับนั่นก็คือชื่อร้านนะครับ นี่เป็นร้านกาแฟอยู่ภายในวัดป่าพิมลมังคลารามอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งร้านกาแฟเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมกาแฟดูครับ อืม ทางด้านรสชาตินะครับก็กลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับอืมหวานมันกลมกล่อมกำลังดีครับ ซึ่งร้านกาแฟ ไอเน็กนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ภายในวัดอยู่ริมน้ำเลยนะครับภายในวัดป่าพิมลมังคลารามแล้วก็ตั้งอยู่ริมน้ำเลยครับคุณผู้ชมครับอ่าตรงบริเวณสะพานนะครับคุณผู้ชมครับตรงโน้นนะครับ บริเวณสะพานข้ามไปยัง เกาะนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งบรรยากาศดีนะครับผมมานั่งอยู่ริมน้ำแบบนี้ก็ ชมบรรยากาศกันถือว่าบรรยากาศดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากท่านใดมาที่ อุทุมพรพิสัยหรือว่ามาที่ศรีสะเกษนะครับก็ขอเชิญมา เที่ยวชมนะครับมา ลิ้มรสกาแฟนะครับร้านไอเน็กนะครับซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับ ซึ่งวัดป่าพิมลมังคลารามของเขานะครับก็จะ มีจุดที่น่าสนใจนะครับ หรือว่าแลนด์มาร์คก็คือดอกคอสมอสนะครับ ทุ่งดอกคอสมอสหรือว่าทุ่งดอกดาวกระจายนะครับ แล้วก็ทางด้านโน้นก็มีสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนข้ามลำน้ำไป ยังหนองหินนะครับ แล้วก็มี เป็ดนะครับเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะครับ คุณผู้ชมคงจะเห็นนะครับ ทางด้านหลังผม สีเหลืองๆนะครับ เป็นเป็ดเอาไว้ปั่นชมวิวในช่วงเย็นๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ